ทีนี้เราก็ตัดไหมส่วนที่เหลือออกนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยๆแทงนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับใช้ได้นะครับ สวัสดีครับช่างบอลเซอร์วิสครับผมวันนี้ก็ อันนี้สอนปะยางแบบ แทงตัวหนอนนะครับผม ก็ลองมาดูกันครับ อันนี้เดี๋ยวหารูกันก่อนนะว่ารั่วไม่รั่วนะครับอันนี้เราเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเช็ครั่วอีกทีนะครับว่ามีรูอื่นอีกไหมเดี๋ยวช่างอัดลมเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยครับผม โอเค อัดตึงไปเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเช็คว่ามีรูรั่วอีกอันไหมนะครับเรามีน้ำยาล้างจานนะครับเป็นฟองมาเช็ครั่วนะครับโอเค ก็ประมาณรูปดูและดูฟองอะไรประมาณนี้ครับ ตรงขอบตรงแก้มซึมไหม ถ้ามันไม่ซึมก็ อาจจะไม่ได้รั่วตรงนั้น นะครับ แต่นี้เราเห็นแล้วล่ะว่ามีรูรั่วอยู่ตรงน็อตแทงอยู่ตัวหนึ่งตรงนั้นอะ ตรงมันเหมือนน็อต น่าจะเป็นน็อตพวกเกลียวปล่อย โอเค นี่เราดูเบื้องต้นแล้วไม่มีรั่วตรงไหนแล้ว ครับผมเหลือรูที่เป็นน็อตแทงเดี๋ยวเราเช็คดูก่อนก็ได้ครับว่ามันรั่วหรือไม่รั่วนะครับ ลองงัดดูครับ อันนี้ลมเราใส่ตึงแล้วนะ เดี๋ยวลองงัดดู ว่ามันรั่วไหม อุปกรณ์ก็ไม่มีเยอะไขควง แฉก โอเคแล้วไขควงขันออกดูครับว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ เสียงมาแล้ว รั่วแน่นอน โอเค รั่วแน่นอนรั่วแน่นอน ครับผมโอเค เดี๋ยวเตรียมตัวไหมเลยครับผม ใช้ตัวไหมอันนี้เราก็เป็นปะยางแบบฉุกเฉินนะครับแต่ ก็ผมเองผมใช้งานก็ใช้จนยางเสื่อมนะครับ อาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่ารถเราไปโดนพวกคราบน้ำมันนะครับโดนน้ำมันเครื่องโดนเบนซิน นะครับ ลองมือเด้อ เสียบเข้ากับ นั่นเลย เห็นเรามันจะมีปากที่เปิดได้เห็นไหม เวลาเราแทงไปเสร็จเนี่ย เวลาดึงออกมันก็จะหลุดทางปากนั่นแหละ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคแต่ละคนละจะทำยังไงก็อาจจะบีบหัวให้มันแบนๆหน่อยเพื่อจะแหย่เข้ามาได้นะครับ แหย่เข้ามานิดนึงแล้วก็เราก็ไปดึงมาจากอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะไปเพราะมันเป็นตัวหนอนมันให้ตัวได้ง่ายนะครับ เนี่ยนะเราก็ใช้มือดึงได้แล้ว มาแล้ว อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ดูซูมดูกันใกล้ๆเลยนะ ก็เทคนิคง่ายๆครับลองดึงให้มัน balance กันนะครับเพื่อที่จะได้ บางทีอาจจะไม่ต้องตัดนะครับ ง่าย โอเค แล้วเราเตรียมตัวหนอนแล้วนะครับเดี๋ยวทากาวหน่อยนะครับ ทากาวตรงก้านนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับเอาแค่ พอติดๆนะครับแล้วเดี๋ยวคว้านให้มันเข้าไปข้างในยางหน่อยนึงเวลาเราแทงจะได้ไม่แข็งมากนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มลื่นใช่ไหมรอบนี้มันจะลื่นกว่าเก่าใช่ไหมครับ กาวน่าจะเข้าไปข้างในอยู่บ้างแล้วล่ะ โอเคระหว่างนี้ก็ ทากาวตรงไหมหน่อยนึงนะครับไม่ทาก็ได้นะถ้าฉุกเฉินเนี่ย ไม่มีกาวไม่ต้องทาก็ได้นะครับปะได้เลยนะครับแต่อันนี้เราเครื่องมือเรามีพร้อมก็ ปะด้วยเลย ทากาวก่อนปะนิดนึงนะครับทา นิดนึงแล้วก็รอกาวหมาดๆหน่อยนะครับแล้วก็ ปะลงไปเลย กาวก็มีหลายยี่ห้อหลายเกรดนะครับก็ลองเลือกดูได้นะครับตัวไหนไม่ดีแล้วก็ อาจจะเลือกใช้กับยางอีกแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้ก็ทาได้นะครับ ช่วยนะครับจริงๆไม่ต้องทาก็ได้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออกแล้วก็เสียบ ลงไป เอาเสียบลงตรงๆก่อน เอาจับยางด้วยจับยางด้วยจับยางด้วย โอเคเดี๋ยวค่อยๆแทงนะครับ แทงมือเดียวก็ได้นะครับหรือสองมือก็ได้แล้วแต่ถนัดตอนนี้ล้อเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นเราแทงสองมือหมุนหน่อยหมุนหน่อย หมุนเลยหมุนตีเกลียวเลย โอเคแล้วก็ลงอีกนิดนึง โอเคแล้วก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเอามือดันตัวนี้ไว้ เอามือดันตัวนี้ไว้ทำเป็นจีบก็ได้ครับจีบแบบนี้แล้วก็ดึงตัวแทงออก โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็ เราเช็ครั่วอีกทีครับผม เติมลมหน่อยไหมเติมลมก่อนก็ได้ลมก่อนแล้ว เปียกแล้วนะ ฝนตกฝนตก ก็เอาของก็ร่มก่อนไหมเอา อันนี้ใส่ลมแล้วก็เช็ครั่วกันนะครับ อันนี้รั่วรูเดียวนะ มีฟองอากาศขึ้นไหมครับ ไม่มีแล้วนะ โอเคครับผม ไม่รั่วแล้วนะครับใช้ได้นะครับโอเคเพราะว่าอันนี้แผลเป็นแค่น็อตแทงนะครับ โอเคทีนี้เราก็ตัดไหมส่วนที่เหลือออกนะครับ โอเค นี่ก็ ตัดไหมออกเสร็จก็จะเสร็จเรื่องนะครับผม เวลาตัดก็ระวังหน่อยนะครับผม อันนี้เวลาตัดก็ต้องระวังมือนะครับ โอเคแค่พอเกือบเกือบเสมอก็ได้หรือเว้นไว้หน่อยก็ได้นะครับอันนี้ก็โอเคไม่น่าเกลียดอะไรหรือจะเว้นไว้ทั้งยาวก็ได้แต่มันอาจจะ ดูแบบ ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะครับ อันนี้ก็แน่นมากนะครับอันนี้ก็เป็นการปะยางแบบ ฉุกเฉินนะครับก็อันนี้ก็มาสอนการวิธีปะตัวนี้ใช้ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกหรือว่าไม่มั่นใจเนี่ยก็จ้างช่างไปเลยนะครับจบกว่านะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลือกแต่ถ้าท่านทำได้ท่านมีความสามารถได้ช่างนิดหนึ่งก็ทำเองได้นะครับ โอเคอันนี้ก็มาสอน ปะยางแบบแท่งไหมครับผมอันนี้ไม่รั่วนะครับเรียบร้อยโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ